ล้างมือบ่อยๆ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 
ปุ๊กปิ๊กกระต่ายน้อยแสนซน วันหนึ่ง ปุ๊กปิ๊กกระต่ายน้อยแสนซนออกไปเล่นกลางทุ่งหญ้า มันกลิ้งไปบนพื้น เล่นดินเล่นทรายจนตัวเลอะไปหมด
เล่นแบบนี้สนุกจังเลย
บ้านของปุ๊กปิ๊ก ตอนเย็น แม่มะลิกำลังเตรียมอาหารเย็นบนโต๊ะ เมื่อกลับถึงบ้าน แม่มะลิเห็นว่า ปุ๊กปิ๊กตัวมอมแมมเต็มไปด้วยฝุ่นและดิน
ปุ๊กปิ๊ก ล้างมือก่อนกินข้าวนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกแม่ หนูไม่สกปรกซะหน่อย
ปุ๊กปิ๊กรีบหยิบอาหารมากินทันทีโดยไม่ล้างมือ แม่มะลิมองด้วยความเป็นห่วง ในบ้านของปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กนอนอยู่บนเตียง แต่จู่ๆก็รู้สึกปวดท้อง
โอ๊ย แม่จ๋า ปุ๊กปิ๊กปวดท้อง
แม่มะลิตกใจรีบอุ้มปุ๊กปิ๊กไปหาหมอโขงในทันที คลินิกของหมอโขง หมอโขงกำลังตรวจปุ๊กปิ๊กที่นอนซึมอยู่บนเตียง
ปุ๊กปิ๊ก หนูล้างมือก่อนกินข้าวรึเปล่า
ไม่ค่ะ
ปุ๊กปิ๊กก้มหน้าด้วยความอาย
คราวหน้าหนูจะต้องล้างมือก่อนกินอาหารและอาบน้ำทุกวันนะ จะได้ไม่ปวดท้องอีก
แม่มะลิลูบหัวปุ๊กปิ๊กอย่างอ่อนโยน ปุ๊กปิ๊กพยักหน้ารับคำ วันรุ่งขึ้นในบ้านของปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กกำลังล้างมืออย่างตั้งใจ ตั้งแต่นั้นมา ปุ๊กปิ๊กไม่เคยลืมที่จะล้างมือก่อนกินข้าวและอาบน้ำทุกวัน
หนูจะรักษาความสะอาดทุกวันเลย
แม่มะลิยิ้มด้วยความภูมิใจ และตั้งแต่นั้นมา ปุ๊กปิ๊กก็เติบโตอย่างแข็งแรงและไม่ป่วยง่ายอีกเลย
บ่อยๆล้างมือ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 บ่อยๆ